ไม่ใช่ไม่ได้ซ้อม ซ้อมไปแล้ว เทศเอ๊ะสับขาหลอกแฟนคลับเหรอครับ
อะไรนะ
สับขาหลอกแฟนคลับเหรอว่าไม่ได้ซ้อมเนี่ย
ฮะ
อ้าวแค่นี้จำไม่ได้ อุ้มดูดิดูเทศดิ
เราซ้อมเหรอเพลงคู่อะ ซ้อมไปแล้วเหรอ
เออ
เทศแนะนำแฟนคลับที่เป็น inter fan หน่อยเร็ว
เฮ้ยจริงเห รอ
ว่าเขาจะมาดูอีเวนต์นี้ยังไง
เฮ้ยผมจำไม่ได้จริงๆนะตอนเนี้ย
อ้าวนี่ไงทำงานหนักมาก
อ๋อ เออ
เอา
โห
เอาบอกหน่อยมันจิ้นมันฟินขนาดไหน
มันจิ้นมันฟินมากครับเคมีเคใจครับทุกคน คือถ้าใครคิดถึงหลวงพุกกับรณจักร
เออ
ก็
จะได้เจอแน่นอน
จะได้เจอแน่นอนครับ
เออ
แต่
เป็นการปิดท้ายที่สุดยอด
เป็นการ bye bye แฟนคลับจากตัวละคร
เออที่รับรองทุกคนจะประทับใจแน่นอน
ใช่ทุกคนประทับใจครับ
คือ ใช่
แล้วเสียงพี่อุ้มเพราะมากเลยครับบอกได้เลยครับ
แล้วเสียงเทศเหรอครับ
ก็เฉยๆครับ เสียงเทศไม่ค่อยได้
<laughs>
เสียงเทศเพราะมากค่ะเพราะ
เท่าไหร่
เออแต่เห็นเทศอะไรร้อนๆสักอย่างก็ไม่รู้เนอะ
มาก
ฮะ
อากาศมันร้อน
อ๋
หนูก็ร้อนตอน
อ๋อ
อ
เนี้ยเสื้อหนูหนามากเลย
อ๋อ
ลุงลุง
อ้าวแล้วทำไมวันนี้
แอด
ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้อุ้มเป็นเชอรี่อีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ใช่นี่อะโวคาโดชัดๆมองยังไงเป็นเชอรี่คะ
เทศมองเป็นอะไรครับเนี่ย
ผมมองเป็นเป็นกล้วยครับ
โอ้โห
ไม่ใส่คือรองเท้าผมสีเดียวกับเชอรี่ไงฮะก็เลยแบบ
อ๋อ <laughs>
เป็นคู่ก็อย่างนี้แหละพี่
เขาบอกว่าสรุปเทศได้ไปแฟนคอนไหมครับเนี่ยดูเหมือนจะงงง
อ๋อเท่ไม่ได้ไปครับเท่เท่ไม่ได้ซื้อบัตรครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
เอาไหนเราบอกดีว่าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยถ้าคนที่บอกว่าไม่ได้มีบัตรเนี่ยเราต้องทำไงนะ
รถจักรไป อ๋อคุณต้องซื้อบัตร live streaming นะครับ
ใช่ค่ะ
เออ
ซึ่งคุณซื้อได้ตอนนี้อยู่ใช่ไหมครับทางช่องทางเอ่อสาม
ใช่
plus
เออ
เอ่อ ราคาสามเก้าเก้าและห้าเก้าเก้าใช่ไหมฮะมี rerun ด้วย
เออ
ดูย้อนหลังได้ด้วย
ไม่เราต้องถามอุ้มว่าอุ้มอ่ะเพิ่งซื้อมา
ใช่นี่เมื่อกี้เพิ่งซื้อเพราะว่าเพราะว่าแม่อุ้มอยู่ที่อุดรแล้วแม่อยากดูก็เลยเข้าแอปสาม
เออ
plus ค่ะแล้วก็
โอ้เขาไม่ให้เราเหรอ
เขาไม่ให้เขาไม่ให้ส่วนลดด้วยหนูซื้อราคาเต็มนะคะทุกคน
เออ อ่า
ซื้อให้แม่เข้าไปได้ที่สาม plus ค่ะแล้วก็กดซื้อได้ในนั้นเลยแล้วพอถึงวันงานเนี่ยเราก็เข้าไปแล้วก็กดดูไลฟ์ได้เลย
อืม
ครับเดี๋ยวผม ซื้อให้พ่อ
<laughs>
ไม่รู้ เออ
เอาเนี่ยเมื่อกี้ตอนแรกพี่ไลตอนแรกเลยอ่ะเขาบอกว่าเออเขาอาจจะไม่ได้มางานเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเขาอ่ะ
ไปพี่ผมเหรอ
ไม่ไม่ไม่หมายถึง
ไม่ใช่พี่เขาที่อยู่ในไลฟ์
พี่ๆใน เออในไลฟ์อ่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้มางานเพราะที่บ้านเขาอ่ะน้ำท่วมอยู่ตอนนี้เราติดตามข่าวไหมว่าที่ภาคเหนือเขามีน้ำท่วมกันหนักมากเลย
อ๋อ
ที่น่านแล้วก็ที่เชียงราย
เออ น่านพะเยาอะไรเงี้ยอยากให้เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ส่งกำลังใจให้พี่ๆทางภาคเหนือเขานิดนึง อ่าเริ่มที่อุ้มก่อน
ก็
สู้ๆครับ
เป็นกำลังใจให้สำหรับพี่ๆทุกๆคนที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่นนะคะ
อืม
สู้ๆค่ะ
เท่เหรอครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่ต้องเจอ เอ่อปัญหาแย่ๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ เอ่อถ้าสมมติผ่านกันไม่ได้ก็ยังได้ความสุขจากผ่านเราได้จากจอครับผมก็ขอให้ผ่านมาได้ดีครับ
อ้าวเร็วเขาเรียกแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่เห็นมีใครเรียกเลย
ไม่อยากไป
<laughs> เอาเทนไม่อยากไปเหรอครับได้
คือไม่อยากไป
ไว้เราก็จะ bye bye ทุกคนอะอยาก bye bye ไง อยาก bye bye
บ๊ายบายครับ
bye bye
เทนไม่ไปซ้อมเหรอครับ
เราเราไปซ้อมเพลงต่อใช่ไหม
ได้
ซ้อมเพลงคู่ที่เรายังไม่ได้ซ้อม บ๊ายบายครับ